Hey. Let's go. Back.
โอเคนะฮะตอนนี้ Yodawalk นะครับไปหยิบยันมานะครับไม่รู้
โอ้ย
ผีนั้นไม่สนใจยันใน Yodawalk เลยนะ ตอนนี้นะฮะโยนะครับเดินหนีนะครับเดินซอกแซกนะฮะเข้าเขาวงกตหนีผีนะครับไม่ใช่เขาวงกตหรอกเข้าใต้ถุนบ้านนะฮะเอาตอนนี้ขึ้นมาทางเดิมนะครับผมเห็นเพื่อนสองคนกำลังวิ่งไล่ชุลมุนวุ่นวายเต็มไปหมดนะฮะแต่ตอนนี้เพื่อนคนหนึ่งกำลังหน้าแดงอยู่นะฮะสงสัยผีตามจีบไม่หยุดนะฮะ
กู เนี่ยแหละไอ้เหี้ย
เอาตอนนี้มีเพื่อนแบบกำลังเขินอยู่นะฮะทุกคนก็จุดธูปไหว้
ตอนนี้พี่เพื่อนกำลังสวดกันนะฮะสวดเป็นเพื่อนกัน
กำลังสวดกันมันเลยอนัตตปัจชยเยอปติเท
กูเชื่อ
เป็นไงล่ะครับผมตอนนี้
เทนะอปปัจชยาอปติเทเทคือนี่ขนาดไร่มนต์ชั้นเซียนแล้วเกรดยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะฮะแต่ไม่เป็นไรนะฮะเราจะต้องทำพิธีให้สำเร็จนะฮะคุณโยดาได้ตั้งปณิธานไว้กับสิ่งนี้นะฮะและแน่นอนนะครับเวลานับถอยหลังแล้วฮะ90
คนนี้ โอ้โหแล้ว
วิแล้วนะครับสำหรับคุณ
เอาไอ้ขี้นี่
<laughs> คุณต้านะฮะเอาสวดต่อนะครับปักเรียบร้อยนะครับ
เอาครับปักแล้วครับผม
โอ้ชิตชิตชิต
โอ้รีบวิ่งนะฮะเก็บเครื่องดื่มชูกำลังนะฮะเก็บน้ำมนต์
ไม่ใช่นี่
เอาผมก็ขาดไปครับ
สาดใส่
ที่
ผีบอกโอ้ยโอ้ยโยเขินนะฮะตอนนี้หน้าแดงก่ำเลยนะฮะมีแต่คนชอบมีแต่คนตามนะฮะตอนนี้เขาคิดว่าเขาจะรอดนะฮะไม่รู้ว่าเขาจะไม่น่าจะรอดเลย
ผมแพ้เปิดก็ต้องไปแล้วครับ
ไม่รอดแล้วไม่รอดไม่รอดแล้ว
เขายังรอดอยู่นะฮะถึงไม่มี
ไปแล้วครับผมเนี่ย
perk stun ตู้แต่ก็ยังรอดอยู่นะฮะ
คนละเกมว่าคุณฟิล์มเขาคนละเกมครับ
อ๋อผมขอโทษนะฮะโอ้โหคิดว่า
โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ
โอ้ยเจ็บโอ้ย
ไปแล้ว
ไปแล้วนะฮะสำหรับตุ่มทะลุมิตินะฮะแต่ผีก็ยังตามมาอยู่นะฮะไม่ทราบนะฮะว่าโยดา
ที่หนึ่งแล้วผมตอนเนี้ย
ทำไมมันต้องตามกูวะเนี่ยอะโด
วอลจะเข้าตุ่มเดิมหรือไม่ ไม่เข้าแล้วนะฮะโอ้โหเพื่อนเดินไปจุดอย่างสบายใจโดยที่ไม่รู้เลยนะฮะว่าโยจะพาเฮียอะไรเข้ามาหาข้างหลังนะ ตอนนี้นะฮะเลือด Yodawalk กระพริบ กระพริบเรื่อยๆเลยนะครับผมพร้อมกับ stamina ที่รีอย่างรวดเร็วนะฮะโอเคตอนนี้สวดเสร็จนะฮะเป็นจุดที่2แล้วครับผมตุ่มทะลุมิติ
ไปอีกจุด
ออกมานะฮะไม่รู้นะ
โอ้
ผีนะครับตอนนี้
เอา
เอา
เรามาแล้วครับเดี๋ยวนี้
วิ่งรู้ครับรู้ครับผมไม่รู้ไม่น่าจะรอดอุ้ยรอด
ทุก เขาไปเจอ แล้วหนึ่ง
ทำไม มัน
เจอที่
นะฮะ ผีตีไม่โดนนะฮะโอ้จูครับเรียบร้อยนะครับ
โอ้ย
เรียบร้อยครับโอ้โหวิญญาณของโยมได้
ผม วิญญาณจะหายไปนะฮะในอีก2 นาทีนะครับเวลานับถอยหลังเหมือนเดิมนะครับผม
ตอนนี้มาดูคุณตาแทนนะครับผมแต่คุณตาได้ไหมเรียมาแล้วนะครับตอนนี้
มาได้ไหมเรียวมานะฮะแล้วก็บอกไอ้เด็กดื้อกูจะตีมึงให้หมดเลย
วิ่งไปแล้ว ไหนใครมาโรงเรียนสาย
ตอนนี้นะฮะไม่มีใครสนใจโยดาเลยนะฮะอีก90วินะทุกคนล้วนถือไม้เรียวจะไปตีนักเรียนที่มาสาย
ที่มาดู
เฮ้ยตอนนี้นะฮะโอ้โหเพื่อนได้วิ่งกระจายออกไปนะฮะโอ้โหเอ้ยมีคุณต้านะฮะจูผีให้อยู่นะฮะเอาคุณต้ารอหน้าประตูแล้วปิดประตูหนีนะฮะโอ้ยประตูแตกนี่ปาใส่หน้านะฮะผีสตันไป1ดอกนะฮะ
อะไรหนี นี่โอ้โห ตัว ไม่ ไม่ก็ เพราะว่า
เอามาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
เอา
ตอนนี้คุณโยกลับมาจากความตายนะฮะวิ่งกันตัวตอนนี้นะครับวิ่ง
คุณเลือก
นรกไม่
นรกแตกกันเลยทีเดียว
นรกยังไม่อยากได้นะฮะตอนนี้นะฮะบอกยมบาลว่าเอ้ยผมไปได้หรือยังยมบาลบอกไปก่อนเลยไอ้สัตว์ตัวมึงเหม็นไอ้เหี้ย วิ่งอย่างเดียวเลยไม่อาบน้ำเลยมึงอ่ะตอนนี้นะฮะโยดาก็ทำการแบบว่าจะทำ achievement นะฮะโอ้เข็มฉีดยานะครับวิ่งไปนะผมตอนนี้นะคุณโยบอกว่าไม่ไหวแล้วต้องเล่นยาสักหน่อยแล้ว
อยู่ไหนวะ
ตอนนี้นะฮะเจอเข็มฉีดยานะฉีดยาอุ้ยฉีดยาเข้าเส้นเลือดนะครับ
อ๋อ
ผมก็สังเกตครับคุณฟิล์มตอนนี้คุณต้าไปสู่สุคติแล้วนะครับ
อีกแล้วครับผม
กูนั่งตีผีพวกมึงตั้งนานผีจะตายนะบอกไว้ก่อนคือมึงหยิบไปตีแล้วเดี๋ยวก็ตายแล้ว
ผม
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยตอนนี้นะฮะได้ชี้ช่องทางนะฮะคุณต้าบอกว่าผีจะตายแล้วนะฮะแต่ไม่รู้นะฮะว่าคุณโยจะสามารถตีผีหรือหนีผีได้หรือเปล่านะฮะข้างหน้ามีน้ำมนต์หนึ่งอันนะฮะอุ้ยเจออะไรเจอ
ตายแล้ว
เดี๋ยว
ยันนะฮะยันมานะฮะ
เจ อกระเป๋าลอยได้ครับคุณฟิล์มเมื่อกี้
เจอ
ตอนนี้คุณโจเขาได้เจอที่ทำพิธีอีกที่นึงแล้วนะฮะ
เอ้ย
แปะยันนะฮะกันไม่ให้ผีเข้ามานะฮะโอ้แล้วก็จุดสูบพี่อะไร <laughs> จุดธูปอย่าง
สู้สู้
จุดธูปต้องสวดมนต์ตอนนี้เขากด
อ๋อ
perfect อีกแล้วครับผมตัวนี้แต่ว่ามันยังขึ้นช้าอยู่นะครับ
มันยังขึ้นค่อนข้างช้านะครับ
ล้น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 
แต่ที่แน่ๆก็คือตอนนี้นะฮะคุณโยกด
กาย
skill check perfect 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 ทุกอันเลยนะฮะโดยที่ไม่รู้เลยนะฮะว่าเพื่อนที่เหลืออยู่ไหน
มาแล้วครับผมจังหวะนี้ครับผมเขาหนีหัวซุกหัวซุนเลยนะครับผมจังหวะนี้
เขาหนีแล้วนะฮะโอ้โหเขาหนี
โอ้ยมันเดินตามไปอีกทำควย
ยังไล่ตามอยู่นะฮะ
ผีวิ่งตามนะอย่าตีนะฮะ
มีตอนนี้มาแล้วใช่
โย
มาแล้วครับแล้วฟันไปแพ้หนึ่งดอกครับผม
ตัดไปหนึ่งทีไม้หักนะฮะอย่างนี้ไม่ได้นะครับผม อย่างนี้ไม่ได้นะคุณตีแรงแบบนี้ไม่ได้นะฮะ
อย่างนี้ไม่ดีไม่ดีไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้ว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 
กินน้ำแป๊บ
ไม่ใช่ใช้งานดิไม่ได้ใช้งานสิ ไม่ได้ใช้งานไม่ได้ใช้งานสิไอ้เหี้ยแล้วเพื่อนไปไหนวะ
เนี่ยครับคุณเห็นป่ะ
แล้วเพื่อนกูไปไหนแล้วเพื่อน
เอา ตัวนี้
กูไปไหนแล้วเพื่อนกูไปไหนแล้วเพื่อนกูไปไหน
ตอนนี้นะฮะจูผีได้แล้วนะเปื้อนหายหมดเลยนะฮะโอ้ยตีผีไม่โดนนะฮะ
เอาตีครับผมตัวนี้
ตีไม่โดนนะ
อ๋อครับผม
ตอนนี้เปิด barrier ยังไงผีเปิด barrier ยังไงคุณโยมวิ่งไปครับผมเลือดเหลือแค่นิดหน่อยเอาลงไปเกือบตาย
อ้าว
ตายแล้วครับผมโอ้โหตอนนี้นะฮะต้องลุยน้ำเน่า
เรียบร้อยครับตายโอ้โห
เอาตอนนี้หนีเอาหนีไม่พ้นครับผีกำลังตามมาแล้วผม
นะฮะ ผีตามอยู่นะฮะ
stamina ก็หมดจะทำยังไงครับตอนนี้นั่งจูกอะ
ต้องดักครับผมเอานั่งรอครับรอ
โอ้โหเอาแอบเป็นพับจีเลยเนี่ย
แล้วนะฮะโอ้โห ตอนนี้รอจูผีนะฮะประเด็นก็คือถ้าอยู่หัวมุมนะครับมึงควรจะอยู่สักมุมหนึ่งที่ผีไม่เห็นไม่ใช่อยู่ที่มุมที่ผีเห็น
โยโย โย
มันเห็นแล้วมันเห็นกูมันเห็นกูมันเห็นกู โอ๊ย
ผีมาแล้วครับโอ้โหเรียบ้ร้อยนะ
โอ ย
ไป
ฮะ
คุณโจตายไป
สู่สุคติเพื่อนคุณตา
ทำไมมันต้องเล
แล้ว
เรียบร้อยนะครับผม
งกูวะไอ้เหี้ย
ตอนนี้เวลาเหลือ9นาที40วินะฮะไม่รู้ว่าเพื่อนจะรอดหรือไม่นะฮะแต่คนนึงถือไม้เรียวนะฮะอย่างกับ lightsaber นะครับผมแดงเลยนะฮะ
ตอนนี้ครับผม
ไปแล้วเหยียบตีผีนะฮะตีไปถึง2
อื ม
บ้าไปสองที
ทีนะครับโอ้โหหนีนะครับหนีหัวซุกหัวซุนเลยนะฮะถืออะไรมาถือน้ำมนต์ไม่โดนนะฮะใส่ถึงไม่โดนนะ
สาดน้ำมันไป สาดไปทีนึง อีกสักรอบไป
เอาไปโดนอีกแล้ว
โดนแล้วครับผมโอ้โห
แล้วคนอยู่ไหนเนี่ย ไอ้คนอยู่นี่
ฮะเมื่อกี้วิ่งชนไปหน่อยนึงนะครับผม
เฮ้ยมีแฟลชมาถ่ายรูปถ่ายรูปว่าพี่ต้องมาพี่ต้องมา
อุ้ยถ่ายรูปผีหนึ่งดอกนะฮะเก็บไว้ทำ
ถ่ายแฟลชแรกครับผม
พี่
Phasmophobia หรือไง ดูนะฮะถ่ายรูปผีอยู่
วันพันแมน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  วันพันแมน
คนแม่นต่อยมันนะฮะดูตอนนี้ผีจะตายแล้วนะฮะผีโอ้ยโดนตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับโอ้ยเพื่อน
วันพันแมน
เฮ้ย
เจ็บเข้าตุ่มมหัศจรรย์
เอาแล้วโดนจีบจนเข้าตุ่มเลยนะฮะ
ตอนนี้นะฮะก็เพื่อนเรานะคนนึงก็เป็นคนจู้ผีให้นะอีกคนนึงก็ต้องหาทางออกนะฮะหรือไม่ก็หาของสู้นะฮะแต่ตอนนี้นะฮะเพื่อนอีกคนนึงก็เปิดกล่องด้วยความยากลำบากนะครับแล้วผีก็ไม่ตามคนที่กำลังวิ่งหนีเลือดลดแล้วด้วยครับผม
แต่ผมดูแล้วนะครับคุณฟิล์มสองคนนี้เขาจะน่าจะมาด้วยกันนะครับเพราะว่า
เรียบร้อย
อ้าว
ชนะ
อ้าวทำไมผีตายวะ
เอาหมดเวลา